เรามาดู 5 ดาราสาวที่หุ่น fit and firm เป๊ะปังเกินต้าน จนแฟนๆ แห่ยกให้เป็นไอดอล จะมีใครบ้างไปดูกันเลยดีกว่า มาเริ่มกันที่เบเบ้ธันย์ชนก นักแสดงและอินฟลูเอนเซอร์ชื่อดัง ที่ปลุกกระแสออกกำลังกายทุกที่ทุกท่า แถมยังมีหุ่นที่ fit and firm จนใครหลายๆ คนต่างอยากมีสัดส่วนและหุ่นเป๊ะปังได้แบบเบเบ้เลยก็ว่าได้ ซึ่งโมเดลที่เธอยกให้เป็นแรงบันดาลใจนั้นก็คือนางแบบวิกตอเรียซีเครตนั่นเองหากใครที่ได้ติดตามก็จะทราบกันดีว่าเบเบ้นั้นมีช่องออกกำลังกายเพื่อให้คนรักสุขภาพหันมาดูแลตัวเอง ซึ่งเธอเคยได้เผยเอาไว้ว่า บางคนอาจจะรู้สึกว่าการออกกำลังกายเป็นเรื่องยาก แต่ถ้าได้ลองเข้าวงการเบเบ้แล้วจะรู้สึกเหมือนมีเพื่อนออกกำลังกายไปด้วย อีกทั้งยังบอกต่อว่า ตั้งแต่เราเริ่มออกกำลังกายมา ไม่มีสักวันที่รู้สึกท้อหรือขี้เกียจเลย เรากลัวทำไม่ได้ถึงเป้าหมายของตัวเองมากกว่า คนที่ 2 ยิปซีคีรติ ดาราสาวสายเซ็กซี่ และเธอเป็นอีกหนึ่งคนที่หันมาดูแลตัวเองเพื่อสุขภาพกายที่แข็งแรง และยังดูแลสุขภาพใจตัวเองเป็นอย่างดีอีกด้วย ซึ่งยิปซีมีหุ่นที่ดู fit firm และมีหุ่นที่สวยเพรียว จนเรียกได้ว่าเป็นแรงบันดาลใจให้กับหลายๆคน ที่อยากจะเปลี่ยนแปลงหุ่นตัวเองและเพิ่มความมั่นใจ ซึ่งยิปซีเคยได้เผยเอาไว้ว่า เมื่อก่อนอาจจะเป็นคนคลั่งไคล้การลดน้ำหนัก จดจ่ออยู่กับตัวเลข แต่เรียนรู้ว่าเรื่อยๆ ก็มองว่าถ้าเราเครียดหรือหมกมุ่นอยู่กับการออกกำลังกายและการกินทุกวัน รู้สึกว่ามันไม่ work ช่วงนี้เลยใจดีกับตัวเองมากขึ้น และโฟกัสด้านสุขภาพมากกว่ารูปร่าง คนที่ 3 มายด์ลภัสลัล เชื่อว่าหลายๆ คนจะต้องรู้จักนักแสดงสาวคนนี้เป็นอย่างดี เพราะเธออยู่ในวงการมานานกว่า 10 ปีแล้ว แต่หลายๆ คนก็ยังมองว่ามายนั้นอายุน้อยกว่าอายุจริงเสมอ เพราะด้วยหน้าตาที่ดูละอ่อน จึงทำให้เธอมักจะได้รับบทบาทเป็นเด็กมหาวิทยาลัย หรือบางครั้งเป็นเด็กมัธยมนั่นเอง หากใครที่ได้ติดตามก็พอจะทราบกันดีว่า เธอนั้นใส่ใจเรื่องการดูแลสุขภาพและรูปร่างเป็นอย่างมาก ซึ่งเธอเผยว่าเรื่องออกกำลังกายสำคัญมาก เราเลือกออกกำลังกายด้วยการทำพิลาทิส ไม่ชอบการ cardio เพราะทำแล้วเหนื่อย ซึ่งเป็นการออกกำลังกายที่เน้นกล้ามเนื้อมัดเล็ก แค่เล่นให้ firm และกระชับเท่านั้น คนที่ 4 เกรซกาญจน์เกล้า ดารานักแสดงสาวสวย เป็นอีกหนึ่งคนที่มีรูปร่างเป๊ะ หน้าท้อง lean ซึ่งเธอดูแลตัวเองดีอย่างสม่ำเสมอ จนไม่แปลกใจเลยที่เธอจะกลายเป็นไอดอลสาย healthy ไปแล้ว โดยเกรซก็ยังได้แนะนำวิธีการออกกำลังกายแบบได้ผลในฉบับของตัวเอง เพื่อให้แฟนๆที่ได้ติดตามได้นำไปปรับใช้และทำตาม ซึ่งเกรซก็ได้เผยว่าการที่จะมีสุขภาพและหุ่นที่ดีมาจากความคิดและจุดเริ่มต้นที่ดีก่อนเสมอ และจากนั้นก็ค่อยๆ ปรับการกิน การนอน และการออกกำลังกาย แต่จริงๆ วิธีการออกกำลังกายที่ดีนั้น เราควรรู้จักกล้ามเนื้อของเราด้วย เพื่อที่เราจะได้โฟกัสถูกจุดนั่นเอ ง และคนสุดท้ายที่ขาดไม่ได้เลยนั่นก็คือนักร้องเอวพลิ้วชื่อดังอย่างกระแตอาร์สยาม เรียกได้ว่าเป็นสาวสวยสุดเซ็กซี่ที่มีหุ่น fit firm อยู่ตลอดเวลา แถมยังมีหุ่นเป๊ะขึ้นเรื่อยๆเลยก็ว่าได้ ซึ่งเธอเคยได้ออกมาเผยว่า ไม่เคยมีตารางการกินใดๆ มันคือใจและวินัยล้วนๆ แต่ด้วยความที่เราเป็นนักกีฬาเลยมีกล้ามเนื้ออยู่แล้ว เล่นซิทอัพหนักมากวันละ 400-500 ครั้ง จริงๆ เราเป็นคนไม่มีก้น เลยหันมาออกกำลังกายเพิ่มกล้ามเนื้อที่ก้นโดยเฉพาะ และต้องใช้ระยะเวลาประมาณ 5-6 เดือนถึงจะเข้าที่ เราก็อยากเป็นแรงบันดาลใจให้สาวๆ ได้ออกกำลังกาย เพราะมันเห็นผลจริงๆ เราต้องมีความอดทน พยายาม และเป้าหมายต้องชัดเจน เท่านั้นก็คือจบ